ขอเจริญพรทุกท่าน คืออีกไม่กี่วัน ก็ จะเป็นศักราชใหม่นะเป็นปีใหม่ โอกาสอย่างนี้เนี่ย นอกจากจะ พิจารณาว่า ประการที่หนึ่งเรารอดตายมาได้อีกหนึ่งปีแล้ว ยังหมายความว่าเรากำลังใกล้ความตายเข้าไปอีกหนึ่งปี แต่แม้เราจะใกล้ความตายเข้าไปอีกหนึ่งปี ก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะ รับปีใหม่ด้วยใจที่หดหู่ นะ เราควรถือว่า เรา เวลาแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา เป็นโอกาสทอง นะที่เราจะได้ มอบสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของเรา แล้วก็กับโลกของเราด้วย เป็นโอกาสดีที่เรา สามารถจะ น้อมนำให้เกิด ชีวิตใหม่แก่เรา ถึงแม้ว่าร่างกายเราจะแก่เฒ่าลงไปตามวัยนะแต่ว่าชีวิตใหม่เนี่ย เป็นไปได้และสามารถจะเกิดขึ้นได้เสมอ ชีวิตใหม่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีบ้านหลังใหม่มี รถคันใหม่หรือว่ามีคู่ครองคนใหม่ หรือที่ไม่เคยมีก็มีสักคนหนึ่ง นะ อันนั้นมันยังไม่ทำให้ชีวิตเราใหม่อย่างแท้จริง จนกว่าเราจะมีใจที่ใหม่ นะ และใจที่ใหม่เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ ก็คือใจที่ เรา ปลดเปลื้อง อารมณ์เก่าๆที่หมักหมมในจิตใจออกไปเสีย อารมณ์ ต่างๆเช่นความโกรธความเศร้าความเสียใจความอาลัย ความรู้สึกผิด สิ่งเหล่านี้เนี่ย โดยที่เราไม่รู้ตัวมันหมักหมม บ่มเพาะในจิตใจของเรา นะ จะเรียกว่ามันเหมือนกับตะกอนที่สะสมอยู่ในจิตใจของเราหนาขึ้นทุกทีหนาขึ้นทุกที นะปีใหม่เนี่ยนะเป็นโอกาสดีที่เราจะ ชำระตะกอนอารมณ์ หรือขยะอารมณ์เนี่ยออกไปจากใจ นะ และสิ่งหนึ่งที่จะทำได้ดีก็คือการเจริญสมาธิการเจริญสติ นะ เมื่อก็ตามที่เราเจริญสติเนี่ย ใจเราก็จะใหม่เสมอเพราะว่าสติจะพาจิตของเราเนี่ยออกจากอารมณ์ ที่หมักหมม ขัดเกลา หรือว่า พัดพา ขยะอารมณ์ออกไปจากใจของเรามากขึ้นมากขึ้น วิธีนี้ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยมันเป็นการช่วยทำให้ ปีที่จะผ่านไปเนี่ยคือปีห้าสี่เนี่ย มันผ่านไปอย่างแท้จริง หลายคนเนี่ย ศักราช การเวลามันผ่านไปก็จริงแต่ว่าในใจเนี่ย ยังคอยหน่วงคอยเหนี่ยว หลายคนเนี่ย ก็ยัง ยังอยู่ จิตใจของเขาเนี่ยยังติดยังจบหรือยังหยุดอยู่แค่เดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกา ซึ่งเป็นเดือนที่น้ำท่วม ใช่ไหมฮะ เรามาถึงธันวาแล้วนะแต่ หลายคนเนี่ยใจเขาเชื่องเขาเนี่ยยังหยุดอยู่แค่ตุลาพฤศจิกา และอีกไม่กี่วันนะ ปีห้าสี่ก็จะผ่านไป แต่ว่า ใจของคนเหล่านั้นเนี่ย ยังไม่สามารถจะก้าวไปสู่ปีห้าห้าได้ เพราะว่ายัง ยังเกาะยังจม อยู่กับอดีตอยู่กับปีห้าสี่อยู่ นะ หลายคน ที่เคยน้ำที่เจอน้ำท่วม ตอนนี้น้ำที่บ้านก็แห้งแล้ว แต่ว่าน้ำที่ในใจมันยังท่วมอยู่เลย นะ เราไม่ปล่อยให้ น้ำในใจเนี่ยมันผ่านเลยไปเหมือนกับน้ำที่ท่วมบ้านเรา นะ การเวลา หรือกระแสน้ำเนี่ยมันมาแล้วก็ไป นะ แต่เป็นเพราะใจของเราเนี่ยที่ไม่ยอมอยู่กับปัจจุบัน ที่ทำให้ยังหน่วงยังเหนียวยังเกาะกุม หรือว่ายัง กักขัง น้ำในใจ ไม่ให้ ไหลผ่านเลยไป นะ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะน้ำท่วมอย่างเดียวแต่รวมถึงเหตุการณ์ในอดีตด้วย มันผ่านไปแล้ว แต่ว่า ใจเรายังไม่ยอมให้มันผ่านไป บางคนใจนี่ยังติดอยู่ปี สามสิบอยู่เลยก็มี นะ ไม่สามารถที่จะ ก้าวมาถึงพศนี้ได้ เมื่อสองสามวันก่อนได้คุยกับ กับ ได้ฟังเรื่องราวของหมอคนหนึ่ง หมอคนนี้บอกว่าเมื่อสักหลายปีก่อนเนี่ย ขณะที่เขาเดินไปที่ระเบียงที่เป็นวอร์ดของคนไข้เนี่ย ก็มีคนไข้คนหนึ่งเนี่ย ญาติคนไข้ โผล่มาที่ระเบียง แล้วก็ร้องไห้ฟูมฟาย อย่างที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน แต่ว่าตัวหมอคนนี้ก็เดินผ่านไป ในใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเราน่าจะทำอะไรสักอย่าง แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร เช่นปลอบใจ คนญาติคนไข้คนนั้น เขาบอกว่าผมเดิน มาถึงผมผมเดินบนระเบียงนั้นเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ย ผมยังเดินไม่พ้นระเบียงเลย ทุกวันนี้เนี่ยผมยังเดินไม่พ้นระเบียงนั้นเลย เข้าใจไหมฮะ คือเขายังติดคาอยู่กับความรู้สึกนั้น รู้สึกผิดที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้กับญาติคนไข้ ระเบียงมันสั้นแค่เนี้ยแต่เขายังเดินไม่พ้นเลย ใช่ไหมฮะ หลายคน คงรู้สึกคล้ายๆกับหมอคนนี้ ก็คือว่า ผ่านมันปีห้าสี่แล้วเนี่ย แต่เขายังเดินไม่พ้นปีห้าสามเลยก็มี ชีวิตเขายังติดอยู่อยู่ปีห้าสองเลยก็มี แล้วก็หลายคนเนี่ย นะ แม้ปีห้าสี่ผ่านไปปีห้าห้ามา เขาก็ยังอยู่ แค่ปีห้าสี่เท่านั้นแหละ ไม่สามารถจะก้าวไปถึงปีห้าห้าได้ ทั้งๆที่ ปฏิทินมันเปลี่ยนไปแล้ว เพราะอะไรฮะ เพราะใจที่ยังติดค้างอยู่กับอดีต อยู่กับสิ่งที่ได้สูญเสีย ทรัพย์สมบัติ รถยนต์ บ้าน หรือผู้คน อาจจะรวมถึงความรู้สึกผิดอย่างหมอคนนั้น นะ และอย่างนี้เนี่ยมันไม่มีทางที่ชีวิตใหม่จะเกิดขึ้นได้ ทั้งทั้งที่ศักราชใหม่มาแล้ว คนเราเนี่ยปล่อยให้อดีตเนี่ยมันมา ล่าม พันธนาการตัวเอง จนกระทั่งไม่สามารถที่จะก้าวสู่อนาคตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นนี่เป็นโอกาสดีเลยนะฮะที่พวกเรามาเจริญสติกันเนี่ยเพื่อที่เราจะได้ ปล่อยให้ อารมณ์เก่าๆความหรือว่าเหตุร้ายเก่าๆเนี่ยที่มันล่ามที่มัน มันก่อกลุ่มจิตใจของเราเนี่ย มันผ่านเลยไป ปล่อยให้ใจเราเป็นอิสระเพื่อที่เราจะก้าวไปสู่ ศักราชใหม่ด้วยใจที่สดด้วยใจที่ใหม่